พยาบาลวิชาชีพนะคะเปิดคลินิกรับฝากครรภ์และทำคลอดแต่ให้บริการทำแท้งด้วยจนถูกตำรวจจับเนาะดำเนินคดีศาลพิพากษาให้จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาต่อมาคณะกรรมการนะคะสภาการพยาบาลเนี่ยทราบเรื่องเนาะ จะดำเนินการอย่างไรในการพิจารณาความผิดของพยาบาลเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องอันนี้เห็นไหมอ่ะกอไก่นะคะกอไก่บอกว่า อ่ะซูมให้ซูมให้ <laughs> กอไก่บอกว่า ประชุมพิจารณาเพิกถอนใบประกอบ ไม่ใช่สิประชุมกอไก่นะคะบอกว่าประชุมพิจารณาเพิกถอนใบประกอบ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพขอไข่บอกว่าประชุมพิจารณาการสิ้นสุดสมาชิกการเป็น อ่าก็คือเหมือนกับว่าประชุมพิจารณาสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกสามัญเนาะคำมันก็จะดูแบบยาวๆเว่นเวอร์ประมาณนี้แหละเนาะข้อสอบก็จะประมาณนี้คอควายบอกว่ากล่าวโทษพยาบาลผู้นี้แล้วส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมการจริยธรรมดำเนินการต่อไปเนาะ งองูบอกว่ากล่าวโทษพยาบาลผู้นี้แล้วส่งเรื่องให้คณะอนุ กรรมการสอบสวนดำเนินการต่อไปเนาะอืมข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเนาะใครที่เพิ่งมาหรือว่ามาไม่ทันนะคะสามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของพิวตี้เลยนะคะพิวตี้เอาไปลงให้ทุกคลิปเลยเนาะก็สามารถไปดูได้นะ อืมส่วนใหญ่น้องตอบหลากหลายมากเลยเนาะบางคนก็บอกกอไก่ค่ะพี่บิวตี้น้อง น้องสุชานัทบอกขอไข่ค่ะพี่บิวตี้เนาะใน Facebook นะน้องเนยบอกคอควายค่ะพี่บิวตี้เนาะ แล้วก็คนอื่นๆก็ค่อนข้างหลากหลายอ่ะมีงองูด้วยสรุปแล้วก็คือตอบสี่ข้อเลยใช่ไหมกอไก่ขอไข่ขอควายงองู <laughs> อ่ะใน TikTok อ่ะใน TikTok ตอบอะไรกันบ้าง ใน TikTok นะคะเนาะอ่ะไปดูพี่บิวตี้เลื่อนดูข้อความหน่อย อืมน้องอีน้องอียังอยู่กันยาวนานมากเลยนะ ชื่อจำง่าย หนูชื่ออะไรลูกทำไม หนูใช้ชื่อแค่อีอันเดียว อืมใน TikTok ก็มีขอไข่มีคอควายอ่ะมีทุกอันจริงๆ อืม เฮ้ย พี่จำชื่อน้องคนนี้ได้พี่ไปตามเขาเรียกอะไร ที่พี่เวลาเปิดดูเวลามีคนมาตามน้องบอกว่าชื่ออะไรนะน้องนอตอที่แปลว่าอยู่คนเดียวก็ดี <laughs> ชื่อน้อง ชื่อ TikTok แบบโอ้โอ้ my god น้องบอกว่าคอควายค่ะพี่บิวตี้อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ตอบหลากหลายเนาะบางคนน้องนอบอกกอไก่ค่ะพี่บิวตี้อ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวข้อนี้เนาะพี่บิวตี้ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะเนาะสำหรับใครที่อยากไปดูย้อนหลังนะคะดูได้ในช่องทาง YouTube นะคะชื่อว่า biwty underscore nurse แล้วก็คลิกคำว่าคำว่า playlist นะคะพี่บิวตี้ตั้งโฟลเดอร์ให้เป็นโฟลอ่าไม่ใช่โฟลเดอร์ตั้ง playlist ให้นะคะชื่อว่าติวข้อสอบหกหกเนาะประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิด <laughs> ความจำยิ่งสั้นๆอยู่เนาะอ่ะ ข้อนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยดีกว่านะคะข้อฝันดีนะคะเดี๋ยวพิวตี้จะไปนอนแล้วเมื่อคืนนอนตีสามอะ ติดลมบนทำหนังสือ อี เค จี อยู่แต่ว่าทำทำได้แค่สามหน้านะ <laughs> แล้วแล้วก็คือแบบไปต่อไม่ได้แล้วเนาะอ่ะ สำหรับ ข้อนี้นะคะเป็นข้อสุดท้ายนะคะเนาะอ่ะข้อนี้นะบอกว่าพยาบาลเนี่ย เปิดคลินิกทำแท้งเนาะปรากฏว่า เจอตำรวจจับเนาะอ่าศาลเนาะให้จำคุกสองปี จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาหลายคนอาจจะงงเหมือนพี่เคยพี่บิวตี้ก็เคยงงเหมือนกันระหว่างรอลงอาญากับไม่ไม่รอลงอาญาคืออะไรเนาะอืมอ่ารอลงอาญาเนาะในกรณีที่ ลองฟังโหนกระแสบ่อยๆจะรู้เนาะคือคำว่ารอลงอาญาเนี่ยสมมติเราทำผิดครั้งแรกเขาอาจจะให้อ่าไม่ได้ผิดร้ายแรงมากเนาะแล้วเขาเป็นคดีที่แบบไม่ได้แบบ ทำอะไรฆ่าคนตายหรืออะไรประมาณเนี้ยอืมถ้าเขาบอกว่าให้รอลงอาญาเนาะคือเราจะไม่ถูกจำคุกนะสมมติจำคุกสองปีรอลงอาญา จำคุกสองปีเนี่ยเราจะยังไม่ได้จำนะอืมรอลงอาญาคือเราสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้แต่ถ้าเราไปทำผิดแบบเดิมอีกไอ้คำว่ารอลงอาญาเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่รอลงอาญาเออมันจะเปลี่ยนไปแหละมันจะแบบเราอาจก็คือเราจะเจอจำคุกเลยไม่รอลงอาญาแล้วเนาะแต่อันเนี้ยเขาบอกชัดเจนนะคะว่าให้จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาไม่รอลงอาญาคือเนี่ยต้องจับแล้วก็จำคุกเลยสองปีเนาะอืมอารมณ์ประมาณนั้น ต่อมาคณะกรรมการสภาการพยาบาลทราบเรื่องเนาะเออจะดำเนินการอย่างไรเนาะอ่าในการพิจารณาเนาะอืมเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวพี่บิวตี้เปิดอันอันนี้ให้ดูน้องบอกเปิดให้เปิดให้ดูอีกแล้ว <laughs> เออเปิดให้ดูอีกแล้วเนาะอ่ะอยากให้ดูก็ต้องดูน้องบอก <laughs> อยากให้ดูก็ต้องดู อยากดูไหมอยากดูเลยเนาะ น้องบอกเปิดให้ดูอีกแล้วปวดหัวเลย อืมเมื่อพบว่าเนาะพยาบาลกระทำความผิดนะคะเนาะโดยเฉพาะตามพรบวิชาชีพเนาะเขาก็จะมีวิธีการดำเนินการนะคะ ปกติแล้วเนาะมันจะมีสองกรณีนะคะในกรณีที่ ลืมลืมลืมคนดูใน Facebook เนาะต้องเปิดให้เขาก่อน อ่ะโอเคเนาะ เห็นไหมเห็นไหม ต้องเห็นแหละ ดูดูความ ติ่งเกาหลีข้างข้างหลังพี่บิวตี้ <laughs> หยอกหยอกอ่ะโอเคไร้สาระจริงเลยอ่ะ ก็อ่ะเขาจะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะเนาะในกรณีที่สมมติมีญาติผู้ป่วยเนาะเออเราฉีดยาผิดเนาะแล้วเขาจะมาฟ้องเราเนาะเขาจะเรียกว่ากล่าวหาเนาะอืมซึ่งแต่ถ้าเป็นคณะกรรมการเนาะโดยเฉพาะกรรมการสภาเนี่ยเขาจะเรียกว่ากล่าวโทษเนาะเวลาเขามาฟ้องอะไรเราเนาะอืมซึ่งอ่าเขาก็จะส่งเรื่องไปที่สำนักงานเลขาธิการสภาใช่ไหมหลังจากนั้นเนาะเขาจะแต่งตั้งเนาะคณุ ไม่ใช่คณุคณะ <laughs> คณะอนุกรรมการจริยธรรมขึ้นมาเนาะเพื่ออ่ารวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะซึ่ง คณะอนุกรรมการจริยธรรมเนี่ยเนาะเขาก็จะยื่นเรื่องเนาะไปให้คณะกรรมการสภาเนี่ยอืมตรวจสอบเนาะซึ่งคณะกรรมการสภาจะมามีหน้าที่เนาะในการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการสอบสวนเนาะมันก็จะหลายแนวทางเนาะว่าอีกเรื่องที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นจริงไหมหรือว่ามันไม่เป็นจริงเนาะซึ่ง อ่าถ้าในกรณีที่มันเป็นจริงเนาะเขาก็จะดำเนินการเนาะอาจจะมีอ่าว่ากล่าวตักเตือนภาคทันพักใช้เนาะหรืออาจจะเพิกถอนเลยแต่ถ้าสมมติไอ้เรื่องที่เขามาดำเนินการกล่าวหาหรือว่ากล่าวโทษเนี่ยมันไม่เป็นจริงเขาก็จะ ดำเนินการเนาะที่เรียกว่ายกข้อกล่าวหาข้อกล่าวโทษก็คือถือว่าแบบ ตรวจสอบและไม่มีความผิดจริงเขาก็จะยกไปเลยเหมือนเหมือนยกฟ้องอ่ะเออเข้าใจอารมณ์ยกฟ้องปะยกฟ้องก็เหมือนกันยกฟ้องก็คือแบบเอ้ย แสดงว่าอันที่เขามาฟ้องอ่ะไม่ใช่เรื่องจริงเนาะอืมก็แค่นี้แหละ นี่แหละให้ดูแค่นี้แหละ ต้องบอก อ่ะกลับที่เดิมค่ะ จ้ะหายหมดเลยจ้ะดีจ้ะ อืมโอเค สำหรับข้อนี้นะคะก็คือก็เลยตอบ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 ข้อควายนะคะทุกคน น้องบอกหนูตาลายแล้วค่ะพี่บิวตี้เนาะมันแบบ ย่อไม่ได้แล้วเนาะข้อควายบอกว่าอ่ากล่าวโทษพยาบาลผู้นี้เนาะเพราะว่าเขาใช้คำว่ากล่าวโทษแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยหรือว่าญาติเนี่ยเขาจะเรียกว่ากล่าวหาอืมแล้วก็ส่งเรื่องเนาะเขาจะทำเนินเลขาธิการอะไรเนี่ยเขาจะส่งเรื่องให้คณะอนุกรรมการจริยธรรมดำเนินการต่อไปเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงที่ออกสอบบ่อยๆพี่บิวตี้จะบอก เขาจะชอบถามว่าสมมติมีคนแบบนี้แบบนี้เนาะผู้ป่วยญาติผู้ป่วยเนี่ยจะมาฟ้องเราเนาะแล้วเขาก็กล่าวหาเราไปแล้วเนาะไปแจ้งเรื่องสภาการพยาบาลอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะปรากฏว่าเขาตั้งคณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วเนาะอืมแต่ว่าอยู่ๆญาติมาถอนฟ้อง มาถอนข้อกล่าวหาเนาะอ่าอยู่ๆแบบอุ้ย มาถอนข้อกล่าวหาเราเนาะปรากฏว่า เรื่องที่เขาดำเนินการไปแล้วเนี่ยคือเขาทำไปแล้วไงเขาจะไม่มีการแบบเอ้ยถ้าญาติมาถอนฟ้องแล้วเขาจะยกเลิกการดำเนินการนะไม่ไม่ยกเลิกนะคะเขาจะดำเนินการต่อไปตาม step ที่บิวตี้เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะอืมอันนี้ให้เป็นอันนี้ออกสอบบ่อยเหมือนกันอ่าให้เป็นความรู้เพิ่มแล้วกันเนาะอ่ะ สำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกใน Facebook นะคะชื่อว่าน้อง บิวตี้แคปหน้าจอไว้อยู่เอ่อข้อนี้ตอบคอควายคนแรกชื่อว่าน้อง น้องเนย ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ N O